โอ้รถคว่ำทุกคน มีรถตำรวจ โอ้ โอ้อะไรวะเนี่ยขอขออย่าให้ไม่มีคนเป็นไรเด้อ โอ้ รถใหญ่ไปไม่ได้ไปได้แค่มอไซค์ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมผมขอจอดเยี่ยวนะ จอดเยี่ยวจอดเยี่ยว จอดเยี่ยว เกิดอุบัติเหตุเตี้ย โอ้ ไม่รู้รถมัน มันอุบัติเหตุ จะโบกโบกโบก เกิดอุบัติเหตุจ้า โอ้เป็นไรเนาะอย่าเป็นไรมากเด้อ ทุกคน โอ้รถคว่ำทุกคน มีรถตำรวจ โอ้ โอ้อะไรวะเนี่ยขอขออย่าให้ไม่มีคนเป็นไรเด้อ โอ้ รถใหญ่ไปไม่ได้ไปได้แค่มอไซค์ตัวเนี้ย เตี้ยรถคว่ำ อุ้ย เป็นไรปะเนี่ยรถตู้ทึบ ขึ้นข้างบนเหรอ ขอโทษนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เหมือนเขาเมาอ่ะ เตี้ยเหมือนเหมือนเขาเมาอ่ะ
เออใจเย็นๆใจเย็น
ขอดูก่อนได้ไหม
ๆเขาไม่ได้เป็นไรหรอกเอง
เป็นไรพี่ เขาเมาหรือเปล่า เมื่อกี้เมื่อกี้รถรถขยับเลยอ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้รถขยับอ่ะ
เขาเขาน่าจะเอารถขึ้น
ใช่ไหม ไม่มันมันรถขยับเหมือนแบบนั่นเลยอ่ะเมื่อกี้ อ๋อ รถลาก อ๋อโทษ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 ครับโดนเกิดอุบัติเหตุแล้วรถลากครับ ตกใจหมดเลยนึกว่าเมาแล้วแบบ นั่งขับรถได้ไงวะ โอ้ย
มันมาจากทางนู้นใช่ไหมมันคว่ำใช่ไหม
น่าจะลงมาจากสะพานน่ะ
อ๋อ
ไม่รู้นะฉันเดานะ ไม่รู้อ่ะตอนนี้รถติดมากเลยอ่ะ
เราไม่กลับบ้านเราเหรอ
เราดูก่อนได้ไหม
เราไม่อยากดูอะเรากลัว
ไม่อยากดูเรากลัวเนอะแต่ไม่มีคนเป็นไรนะ
ไม่มีใครเป็นอะไรหรอกเราไม่อยากดูเราอยากกลับบ้าน
อืม
กลับบ้าน
ไปไปโอเค น้ำมันมานี่เลย โอ้โดนโดนรั้วด้วยเนี่ยตำรวจเขามาดูเนี่ย ไปไปไปดีกว่าแล้ว โอ้เข้านี่เลยน่าจะเสียหลักอ่ะ อืม โอ้โห รถเก๋งคันนี้ก็โดนด้วยมอไซค์ด้วย น่ากลัว อ๋อรถเขาดึงเตี้ย รถเขาดึง นึกว่าเมา นึกว่าเมาแล้วขับรถอะไรวะรถคว่ำขนาดนั้นมันจะขับได้ไงวะ โอ้ โอเคทุกคน อันนี้เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับเพิ่งมารับแฟนนะครับ ก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็ <laughs> เอาให้ชมแล้วกัน โอเค โอ้น่ากลัว ครับผมคลิปนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจถ่ายนะปกติก็ ถ่ายถ่ายกล้องแบบปกติเลยเปิดกล้องแบบปกติเลยแบบเวลากลับบ้านนะครับ โอ้ น่ากลัวว่ะ รถคว่ำนะครับรถคว่ำแล้วก็น่าจะเสียหลักแล้วมาชนอะไรนะขึ้นฟุตบาทแล้วก็คว่ำไปนะ ดูแล้ว โอ้น่ากลัวน่ากลัว โอเคครับทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย โอ้ย